เดี๋ยวว่าไม่กิน
จากไฮไลท์เมื่อกี้ เราไปดูกันว่ามันจะป่วนมันและฮาขนาดไหน ไปดูกันเลย นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ ก็จะมีแบบสาหร่ายสองห่อ แล้วก็มาม่าสองห่อ โอเค เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลย นี่มาทำกันนะคะ เราก็เริ่มจากการเปิดแก๊สนี่ เปิดไฟก่อน และนี่ก็จะเป็นมาม่าของเรานะคะ รอน้ำเดือดค่อยใส่เส้นกัน ใส่เลยได้ไหมคะ ถ้าใส่ไม่เอา ไม่เอา เราจะไม่ใส่เลย เราจะไม่ใส่เลยเป็นเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวอืด ใช่ เดี๋ยวมันอืด ความร้อนก่อนนะ อุ๊ย อันนี้ร้อนแล้ว แสดงว่าใส่ได้แล้ว นี่ตรานี้ แต่ว่าไม่สปอนเซอร์ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ ตังเรา
ล้วน ผู้ติดตามกี่คนมีสปอนเซอร์
ผู้ติดตามไม่ถึง ไม่กี่คน โอ้ย น้ำเริ่มเดือด น้ำเริ่มเดือด
ไม่ถึงหนึ่งคน
ใส่ลงไป แล้วก็
นี่คือหมู
อันนี้เป็นมาม่าแบบแห้ง รสไก่เผ็ดเกาหลี ใส่ลงไปให้หมดเลย
ร้อนเหมือนกันนะตรงเนี้ย
นี่ อุ๊ย ร้อนมือครับ
เออ ไปหาอย่างอื่นเถอะ อ๋อ แต่กล้องมาทำแทนแล้วตอนเนี้ย เชฟกระทะรั่ว อุ้ย ร้อน
อ๋อ คิดว่าได้ยัง
น่าจะใกล้ได้แล้วมั้ง มันเส้นกรุบๆ นิดหน่อยแหละ ได้แล้ว ปิดแก๊ส
ปิดแก๊สเลย
ไหม้หมด <laughs> ปิดแก๊สตรงนู้นแล้ว
นี่
เทไปก่อน สรุปโดนกล้อง พังหมด เดี๋ยวไปเอากระชอนแป๊บ
มาม่าของเราแบบได้ที่แล้วนะครับ นี่ หน้าตาเส้นแบบน่ากินมากเลยครับ เดี๋ยวตัดไปตอนปรุงเลยนะครับ Let's go.
นี่นะครับ เราก็จะเริ่มทำการปรุงด้วยผงนี่กับน้ำมันอันนี้นะครับ มาเริ่มปรุงกันเลย เห็นไหม ทิ้งเลย น้ำมันเพิ่ม นี่และก็พริกอีกซองนึงนะฮะ เตรียมตัว ตัดไม่เข้านะฮะ ตัดไม่เข้าแล้วอ๋อเข้าแล้วครับ ไม่เข้าอยู่ดีครับนั่นแหละ ไม่ใส่ครับ อันนี้ไม่ใส่ครับ มาทำการคลุกเคล้าเลยครับ เพราะเมื่อกี้ใส่ไม่ได้นะฮะ แกะไม่ขาด เดี๋ยวเราไปต้มไข่เพิ่มกันนะฮะ ไปต้มไข่กันเลย ต้มทั้งหมด4ฟองนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ต้มไข่เสร็จเลยแล้วกัน จะได้สะดวกสะดวกคนดูจะได้ไม่ต้องรอนาน ต่อไปเราก็จะมาทำการแกะ สาหร่ายลงในมาม่ากันเลยนะฮะ แกะ แกะ หอมมากเลยครับ เหมือนมันจะหักค้างข้างในอยู่หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ทำการหัก ครึ่ง อย่างนี้แล้วก็ เอาใส่จานเลย นี่ครับ โอ้ น่ากิน นี่อันต่อไปเลยนะครับ นี่ซื้อมาสองอัน ลึก เฮ้ย อันนี้ไม่ค้าง อันนี้ไม่หักค้างนะครับ นี่ก็ทำการ ก็แต่อันนี้มันหักข้างนอกอย่างนี้เลย เนี่ยครับ สาหร่ายใส่ๆไปครับ ไม่เท่าไหร่ใส่ๆให้หมดนะครับ ตัดไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกินกันเลยนะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบ
มดขึ้น
นี้ มาเริ่มได้ไข่แบบเยิ้มๆ
อย่างว่า
เอาแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน นี่
เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นนะไข่
นี่แล้วก็เอานี่มาม่า เอาห่อมาม่าเลย นี่เอาใส่มา
มันเป็นอะไร
นี่ทุกคน อร่อยมาก
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ไม่เผ็ดเลยอะ ความ
ทุกคน คลิปนี้ก็แค่มากินโชว์เฉยๆนะ อย่าว่ากันนะ นี่มา คน คำโตๆ นี่ทุกคนดู ไม่ให้กินหรอกนะทุกคน
ความเผ็ดระดับนี้มา
คลิปแรกก็บรรลัยแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น สำลักตายหมดแล้ว ไปถ่ายตอนกินนะ ถ่ายช็อตดีๆไปดีกว่า วิธีการกินแบบโอไฮโอ
เดี๋ยวว่าไม่กินต่อ จะต สวัสดีอ่ะ
วิธีการกินโอโอ โอเค คำ
นี่ คนดูความน่ากิน
อยู่ตรงไหนของน่ากินอยู่ตรงไหน ของน่ากินอยู่ตรงไหน
นี่ก็แบบไข่ยางมะตูมด้วย
อย่ามาต่อย
ไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้กัดแก้มตัวเองเฉยๆ ไม่ได้กินกับไอ้นี่ยังไงอะ
แล้วอยากกินสกปรกเลอะเทอะ มันก็
อย่าว่าคนดูด้วยดิ ไม่ได้ถ่ายปกคลิปไว้อะ
อร่อย
ไม่หมายถึงว่า ไม่ได้ ถ่ายรูปวันนี้กับนี้ไงแบบเป็นทำปกคลิปอะ ไม่เป็นไร เอารูปอื่นก็ได้
หมดแล้ว
อย่างนี้
อย่างนี้นะครับแก้วน้ำ ไม่หาจะพาคนดูรวย ใครมันจะมาดู ชีวิตติดตลกทั้งวัน
ไม่ใช่ นี่คน เหลืออยู่แค่นี้ตรงนี้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย